ค่ะปลูกถั่วลันเตาพี่น้อง ปลายปีที่แล้วปลูกบ่ทัน จริงๆปลูกถิ้มไว้ประมาณปลายเดือนสิบต้นเดือนสิบเอ็ดก็ดีเดะ พอมาเดือนสี่เอ่อเดือนสาม เดือนมีนาเนาะแล้วก็เดือนสี่มันสิงาม พอเดือนห้าก็สิจับดอก เมื่อกี้ปั่น เอารถไถมาปั่นก็สิปลูก สิลองปุ๋ยก่อน ลองปุ๋ยคอก ปลูกจุดละ เอ่อสี่จุดห้าจุด เส้นต่อต้น เดี๋ยวจะจับขึ้นจักหน่อย เดี๋ยวมันก็สิลามเครือเอง ยอดอันถั่วลันเตาก็ใช้ใช้ได้นะทำกับข้าวกินได้นะพี่น้อง โอเค เสร็จแล้ว ค่ะเก็บถั่วลันเตาพี่น้องได้กินละ ก็สิได้กินเนาะ ตายแล้วตายอีกกับบางต้นเนาะ เสียงนกยังเนาะ โอ้นกกระจิบ ด้านนี้ ก็โอเคอยู่นะพี่น้อง ใส่ได้ เอาไปผัดใส่ไข่เด้อหมูน้ำมันหอยนี่ก็แซ่บ อันนี้ยังน้อยอยู่ เอาที่แบบฝักโอเคโอเคเนาะนี่ ด้านนี้ ที่จริงต้องเอากรรไกรมาซอยตัดเนาะ บ่เป็นหยัง บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกิน ถ้าเพิ่นตัดขายเพิ่นก็สิคอยบรรจง ให้สวยๆย่านเสียรูป อันนี้ก็โอเค ชอบดอกนี่ ดอกนี่จะสีม่วงสวย เมื่อวานเอาแตง แตงมาแทรกปลูก ก็สิได้ปลูกพี่น้องเบิ่งต้นเนี่ย สร้างดอกเนาะเดี๋ยวค่อยบำรุงเอา เพราะว่าอากาศมันหนาวพร้อมแล้วก็ อันมันมีปัญหาคือการ เตรียมดินพร้อมตอนนั้น ว่าสิลงหม้องใดตอนแรกก็ตัดสินใจบ่ถูก สุดท้ายก็เอามาไว้หม้องนี้